อันดับต่อไปขอกราบอาราธนา พระครูสุตรัตนบัณฑิต ดร.ผู้อำนวยการวิไลพระธรรมทูตได้กล่าวถวายรายงาน ขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ
กราบเรียน พระเดชพระคุณพระราช วัชรศาสนวิเทศ องค์ประธานสหภาพพระธรรมทูตไทยในทวีปยุโรป เจ้าอาวาสวัดไทยนอร์เวย์ องค์ประธานในพิธีที่เคารพอย่างสูง เกล้า พระครูสุตรัตนบัณฑิตผู้อำนวยการวิทยาลัยพระธรรมทูต มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย กรรมการและเลขานุการคณะกรรมการดำเนินงาน โครงการ ในนามคณะ พระวิทยากร พระธรรมทูตสายต่างประเทศ ผู้เข้ารับการอบรมธรรมทูตคฤหัสถ์ในต่างประเทศ รุ่นที่ 3 และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน รู้สึกปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ พระเดชพระคุณได้เมตตามาเป็น ประธานในพิธีเปิดโครงการ อบรมพระธรรมทูตคฤหัสถ์ในต่างประเทศ รุ่นที่ 3 ในวันนี้ เกล้าขออนุญาตถวาย รายงานความเป็นมาโดยสังเขปดังนี้ สืบเนื่องจาก วิทยาลัยพระธรรมทูต มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย และกองวิเทศสัมพันธ์ ร่วมกับสหภาพพระธรรมทูตไทยในทวีปยุโรป โดย มีความประสงค์จะยกย่อง ธรรมทูตคฤหัสถ์ที่ทำหน้าที่ สนองงานการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ของพระธรรมทูตไทยในต่างประเทศ จึงได้ดำเนินการจัด โครงการอบรมพระธรรมทูตคฤหัสถ์ในต่างประเทศ รุ่นที่ 1 เมื่อวันที่ 27 ถึง 29 กันยายน พุทธศักราช 2562 ณ วัดไทยนอร์เวย์ ประเทศราชอาณาจักรนอร์เวย์ และก็การดำเนินงาน ในครานั้นประสบความสำเร็จเป็นที่น่าพอใจเป็นอย่างยิ่ง แต่เนื่องด้วยมีสถานการณ์การแพร่ระบาด ของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 ทำให้ไม่สามารถจัดโครงการได้อย่างต่อเนื่อง ต่อมาในปีการศึกษา 2566 วิทยาลัยพระธรรมทูต มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ร่วมกับสหภาพพระธรรมทูตไทยในทวีปยุโรป และวัดไทยนอร์เวย์ ได้จัดโครงการอบรมธรรมทูตคฤหัสถ์ในต่างประเทศ รุ่นที่ 2 ประจำปี 2566 ขึ้นอีกครั้ง ระหว่างวันที่ 12 ถึง 15 สิงหาคม 2566 ณ ศูนย์ปฏิบัติ วิทยาลัยพระธรรมทูตวัดไทยนอร์เวย์ กรุงออสโล ราชอาณาจักรนอร์เวย์ การจัดโครงการอบรมพระธรรมทูตคฤหัสถ์ในต่างประเทศ รุ่นที่ 3 ประจำปีพุทธศักราช 2567 ในครั้งนี้ คณะกรรมการดำเนินงานโครงการ โดยรองอธิการบดีฝ่ายกิจการต่างประเทศ พระมหาสุรศักดิ์ ปจันตเสโน ในฐานะประธานคณะกรรมการดำเนินงานโครงการ ได้เข้ากราบถวายรายงานและขอรับคำปรึกษาและแนวปฏิบัติจากเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม และพระเดชพระคุณพระพรหมโมลี กรรมการมหาเถรสมาคม องค์ประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตสายต่างประเทศ รูปปัจจุบัน การนี้พระเดชพระคุณได้เมตตามอบนโยบายและบัญชาให้วิทยาลัยพระธรรมทูตและกองวิเทศสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้ดำเนินการโครงการอบรมธรรมทูตคฤหัสถ์ในต่างประเทศรุ่นที่ 3 ภายใต้การอนุมัติและเห็นชอบจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย การนี้พระเดชพระคุณศาสตราจารย์ดร.พระพรหมวชิรธีราจารย์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้อนุมัติและเห็นชอบให้วิทยาลัยพระธรรมทูตและกองวิเทศสัมพันธ์มจร รับดำเนินงานโครงการเพื่อสนองนโยบายและรับใช้คณะสงฆ์ตามพันธกิจนี้ ในปีการศึกษา 2567 นี้ วิทยาลัยพระธรรมทูต มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ร่วมกับสหภาพพระธรรมทูตไทยในทวีปยุโรป วัดพุทธวิหาร อัมสเตอร์ดัม ประเทศเนเธอร์แลนด์ และองค์กรความร่วมมือที่เกี่ยวข้อง ได้จัดโครงการอบรมพระธรรมทูตคฤหัสถ์ในต่างประเทศ รุ่นที่ 3 ประจำปี 2567 ขึ้นอีกครั้งระหว่างวันที่ 21 ถึง 22 กันยายน พุทธศักราช 2567 ณ วัดพุทธวิหาร อัมสเตอร์ดัม ประเทศเนเธอร์แลนด์ โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อพัฒนาศักยภาพของคฤหัสถ์ในการเป็นพระธรรมทูต โดยเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจในหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา และทักษะการสื่อสารธรรมะในบริบทสังคม และวัฒนธรรมที่หลากหลาย 2. เพื่อสร้างเครือข่ายธรรมทูตคฤหัสถ์ในต่างประเทศ อันจะนำไปสู่การแลกเปลี่ยนประสบการณ์ และความร่วมมือในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาอย่างเป็นระบบ และมีประสิทธิภาพ 3. เพื่อส่งเสริมบทบาทของคฤหัสถ์ในการสนับสนุนกิจการพระพุทธศาสนาในต่างประเทศ โดยเฉพาะในการเชื่อมโยงหลักธรรม กับวิถีชีวิตร่วมสมัยและการแก้ปัญหาสังคมในบริบทโลกาภิวัตน์ การนี้มีอุบาสกและอุบาสิกาจากประเทศต่างๆ อาทิ ประเทศเนเธอร์แลนด์ ฝรั่งเศส เบลเยียม สหราชอาณาจักร ออสเตรเลีย เยอรมนี และประเทศไทย เป็นต้นสมัครเข้ารับการอบรม โครงการอบรมธรรมทูตคฤหัสถ์ในต่างประเทศ รุ่นที่ 3 จำนวน 76 คน โดยมีผู้บริหารและวิทยากรจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย พระธรรมทูตสายต่างประเทศ พระเถรานุเถระ ข้าราชการจากสถานทูตไทยในประเทศเนเธอร์แลนด์ และแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 54 รูปคน รวมทั้งสิ้น 120 รูปคน โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากวิทยาลัยพระธรรมทูต มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย สหภาพพระธรรมทูตไทยในทวีปยุโรป วัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัม ประเทศเนเธอร์แลนด์ องค์กรความร่วมมือที่เกี่ยวข้อง พระธรรมทูตสายต่างประเทศ ชาวพุทธไทยในประเทศเนเธอร์แลนด์ และประเทศต่างๆ รวมถึงพุทธศาสนิกชนโดยทั่วไป บัดนี้ได้เวลาอันเป็นอุดมมงคลฤกษ์แล้ว เกล้าขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณ ได้โปรดเมตตาเป็นประธาน ประกอบพิธีเปิดโครงการอบรมพระธรรมทูตคฤหัสถ์ในต่างประเทศ รุ่นที่ 3 ประจำปี 2567 และเมตตาบรรยายพิเศษ เพื่อความเป็นสิริมงคล แก่ผู้เข้ารับการอบรมสืบไป กราบเรียนด้วยความเคารพอย่างสูง